มันให้อะไรมาบ้าง
มันให้ ไอของแถมมาเหรอ
เออพวก
อย่างแรกมีขาตั้ง
มีเลนส์วายแต่ว่าเลนส์วายกูทำหาย
หายไปแล้วห้า อะไรเท่าไหร่5,000
5,000
5,000
แล้วเลนส์วายหายไม่พอ
เหลือ 4,500แล้วตอนนี้
แล้วเจ้าของทำหัวที่ต่อกับ iPhone หาย
อันนี้ไม่เป็นไร
ฮะ
ถ่ายเราบอกให้ถ่ายไหมขนาดจะถ่าย
พนาเป็นคนคิด
คุณรู้จุดประสงค์
เข้าใจได้เข้าใจได้
มันยิ้มนะคุณดูดิ
แต่ว่านอกนั้นให้มาครบ มีแบบว่ามี ตูดเชื่อมต่อมาให้ตัวเสริม
ต่อสายไม้ด้วยเหรอ
เป็นแจ็คหูฟังกับไมค์ได้เหมือนกัน แล้วก็มี wireless แถมมาให้ มีเคส ให้
What was that?
อันนั้นอะไรอ่ะ
เคส
เคส
เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะอีของปืนที่มันไอ้นี่ข้างบน
อ๋อ ไอ magazine
เมื่อแม่ก็เดิน
ไอ้ลอกปืนข้างบนนะบอก
ปะ
อ๋อเออ
อ๋อเดี๋ยว
ขึ้นยังขึ้นยัง
เอาละครับ VlogWhy EP นะฮะ ถ่ายยังวะ
ยัง
ปกติถ่ายคนเดียวมันไม่เขิน
ไม่ปกติกูก็ไม่ได้ถ่ายคนเดียวไง
อ๋อเหรอ
มีคนอยู่หลังกล้องอยู่เต็มเลย
อ่ะมาเปิดรายการ
เปิดแล้วเหรอ เอาละครับ VlogWhy EP นะฮะผมก็อยู่ที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์นะฮะ แล้วผมก็ได้ มารับเกียรติบัตรที่สถาบัน เป็นเหมือนเกียรติบัตรที่เหมือนนักศึกษาเนี่ยได้ออกไปทำ งานข้างนอกเป็นเหมือนโครงการแข่งขันงานข้างนอกต่างๆ อะไรประมาณนี้ทางสถาบันเขาเลยมอบเกียรติบัตรให้ ซึ่งตอนนี้ของนัดเราเที่ยงครึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งแล้วเรายังไม่ได้ขึ้นไปข้างบนเลย
ยังไม่เที่ยงครึ่งก็แค่เที่ยง27
เที่ยง27แล้ว อีก 3 นาทีนะ แล้วเราขึ้นไปชั้น 7แล้วตอนนี้เรายังนั่งเบ้าอยู่ตรงนี้อยู่เลย เที่ยงครึ่งก็นัดไปซ้อม ซ้อมกี่โมง <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบน เดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราซ้อมกันเลยดีกว่า ไป
ครับผมหลังจากที่ได้รับเกียรติบัตรกันไปแล้วนะครับผมเรายังได้เชิญตัวแทนคนที่รับเกียรติบัตรแล้วก็คนที่เคยเข้าร่วมของ CJ Spark Joy ของครั้งที่แล้วมาด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งพี่ๆเขาเนี่ยก็จะมาพูดถึง inspiration ของตัวเองด้วยนะครับแพน
อ๋อจะเป็นใครจะเป็นใคร
ใช่ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่วันพุธ CB64 และพี่ตะวัน CJ64 ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวันพุธนะคะ CB 64ค่ะ ในปีการศึกษาที่ผ่านมานะคะ ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการ Young Influencer Challenge ค่ะ เป็นโครงการของทางปตทค่ะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะจะเป็นการขับเคลื่อนแล้วก็ทำการตลาดให้กับแบรนด์สินค้าในชุมชน ซึ่งทางที่พี่ได้ไปนะคะ พี่ได้เป็นสินค้าเป็นผ้าขาวม้าต้นกลอยค่ะ ในจังหวัดระนอง ซึ่งพี่อะค่ะก็ได้ทำกลยุทธ์วางแผนทางการตลาดให้กับทางผ้าขาวม้า ซึ่งตรงนี้ค่ะมันสามารถนำความรู้ที่ทาง CB อะได้เรียนในวิชาการตลาดค่ะมาประยุกต์ใช้ได้ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะมองว่ามันสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานก็ได้ด้วยนะคะ ถือว่าจะได้ประสบการณ์ในการทำงานในด้านนี้ค่ะ ในการวางแผนการตลาด การทำคอนเทนต์ ซึ่งตรงนี้พี่มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็อยากให้น้องๆค่ะ เข้าร่วมโครงการนี้ เพราะว่ามันสามารถได้ทั้งประสบการณ์ในที่เราได้ใช้ในห้องเรียนแล้วมาใช้ในการทำงานจริงๆ ซึ่งในการทำงานอะค่ะเราก็สามารถนำประสบการณ์ตรงเนี้ยมาประยุกต์ใช้ได้จริงๆ แล้วก็พี่อยากฝากบอกว่าไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะ ถ้าเรายังไม่ลงมือทำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมพี่ชื่อปาล์มนะฮะหลายคนจะเรียกพี่ว่าตะวันครับคือพี่ได้เข้าร่วมในโครงการที่เป็น นักสื่อสารสิ่งแวดล้อมครับที่เป็น Yellow Banana ร่วมกับPM Recycling คือพี่เนี่ยอยู่ในส่วนของ Yellow Banana พี่ต้องบอกก่อนว่าจุดเริ่มต้นของ Yellow Banana เนี่ยจะเป็นเหมือน กลุ่มเพื่อนพี่กับพี่เนี่ยรวมตัวกันแล้วก็ ตั้งเป้าว่าอยากจะทำหนังสั้นโดยที่พี่นนท์เนี่ยเขาไม่ใช่ ครับ ตื่นเต้นไงตื่นเต้น อย่างพี่นุกเนี่ยเขาได้มีโครงการมาให้พี่พี่ก็เลยสนใจพี่ก็เลยก่อตั้งทีม Yellow Banana ขึ้นมาแล้วก็ไป ทำโครงการต่างๆซึ่งมันเป็นโครงการที่เกี่ยวกับ สร้างการรับรู้ให้สร้างการรับรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมต่างๆอะไรประมาณนี้ครับซึ่งพี่ก็ทำไปประมาณ ปีกว่าๆแล้วก็ช่วงนั้นพี่ก็รู้สึกว่าช่วงนั้นพี่เป็น feel ที่ มันมี passion ช่วงแรกแต่ช่วงหลังพี่รู้สึกไม่มี passion พี่ก็เลยแบบ พยายามตามหา passion ตัวเองจนสุดท้ายครับประมาณปีกว่าพี่ก็เลยตัดสินใจคุยกับพี่นุกว่า พี่จะขอเลิกทำส่วนที่เป็น ส่วนโครงการกับPM Recycling Business แล้วก็ออกมาทำ เป้าหมายของตัวเองซึ่งพี่ตอนนี้พี่ก็ทำเป็น YouTube ของช่อง Yellow Banana ครับซึ่งตอนนี้ที่มาร่วม ในงานนี้พี่ก็ถ่ายคอนเทนต์อยู่เหมือนกัน แล้วก็น้องๆหลายคนที่มีความคิดที่อยากจะ เริ่มทำอะไรสักอย่างแล้วก็ลังเลว่าจะทำดีไหมพี่ขอบอกเลยว่าน้องต้องลองทำเลยครับแล้วน้องจะรู้ว่าน้องจะทำได้หรือเปล่า ประมาณนี้ครับผมครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพวกพี่เขาอีกสองค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอโทษด้วยค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ
ก็
เท่าที่ฟังมา
นี่เอาไปลงได้เลยนะ
ก็ได้ไงใส่ต้นคลิป
ได้เหรอ
เอ้ยเดี๋ยวปิดไว้เลยก่อนเดี๋ยวเสียงเข้า
นี่เราก็อยากอยู่ในช่อง Yellow Banana ก็รอติดตามชมช่องเราในอนาคต <laughs> ไม่รู้ว่าจะถามหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ทำ TikTok
เอ้ยทำ TikTok ด้วยปะ ฝากช่อง TikTok ได้นะ
อัน TikTok ของเราก็ _ นะคะ แล้วก็ MINT แล้วก็ X 3ตัว เออ ใช่ เออ เอาไว้ไว้ TikTok ของเรานะคะก็จะมี TikTok ของเราชื่อว่า _MINT แล้วก็ x 3ตัวนะคะ อย่าลืมไปติดตามชมกันได้นะ บ๊ายบาย
เป็นหกคนเท่ากันหน่อย เออ มันจะได้เสมอภาคหน่อย
Hello.
ก็เฮียแล้ว
เรียกได้ว่าตื่นเต้นมากเลยที่เปิดมาเมื่อกี้ก็คือ fake กับทีมงานมาเรียบร้อยแล้วเราไม่ได้แบบ real อะไรขนาดนั้นนะนี่คือ fake เต็มที่เมื่อกี้ที่ออกไปพูดก็คือแบบ ตื่นเต้นอะตื่นเต้นแบบคือที่ตามจริงอะคิดไว้ในหัวนะแบบมีอะไรในหัวแหละจะพูดอะไรให้น้องๆฟังอะแต่พอออกไปเว้ยแม่งในหัวนี่ขาวขาวโพลนเลย ก็นะครับพูดเท่าที่พูดได้เราอันนี้มันคืองานแรกอะไรเงี้ยเราแบบไม่มีประสบการณ์เนี่ยไม่มีประสบการณ์ในการพูดอะไรอย่างเงี้ย ก็หลังจากนี้มันไม่มีอะไรแล้วก็คงต้องขอลาแค่นี้ก่อนเพราะตามจริงที่วันเนี้ยจะไปกินตีน้อยกันแต่ว่ามันเกิดเหตุอุบัติเหตุหลายอย่างทีมงานแบบ เกิดเหตุฉุกเฉินป่วยกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็คงต้องผัดไปวันอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคงวันที่ไปกินตีน้อยคงไม่ได้ถ่ายอะไรมาให้ดูนะ สำหรับวันนี้ครับก็ผมขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Yellow Banana แล้วก็สั่นกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันครับผม